โอ้สวัสดีนะครับผม เจออยู่กับกัปตันบึก นี่นะครับข้าวโพดงามมาก
งามมาก
ก็วันนี้ มาฉีดยาเพลี้ยนะครับ ตั้งแต่อ้อยหมดเนาะเสี่ย
ใช่อ้อยหมด
อ้อยหมดนี่ชาวไร่ข้าวโพดลำบากกันเลยนะครับ เพลี้ยไม่มีที่จะลงนะครับ ก็เลยมาลงที่ไร่ข้าวโพดนะครับ โอ้นี่ข้าวโพดก็ ตอนนี้งามมากนะครับ ผมก็ใช้วัคซีนพืชบวกจัดจ้านนะครับ นี่เขียวทนเขียวนานนะครับ แต่ผมให้ดูยี่ห้อ นี่นะครับที่ขึ้นหน้าปกไว้นะครับขวด ผมไม่รู้ว่าผมไปเก็บไว้ไหนละ นี่นะครับฝักกำลังอวบๆอย่าดูแค่ข้างนอกอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมต้องไปดูข้างในด้วยนะเพราะว่าข้างนอกเขาจะโดนแสงนะครับ โดนแสงแล้วก็ฝักมันจะโตเดี๋ยวผมจะพามุ่นไปดูข้างในนะครับ นี่นะครับ ข้างใน โอ้ดูเพลี้ยเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ต้นละฝัก ส่วนมากจะเป็นฝักนะครับโอ้โหอยู่ไม่ได้เลยเพลี้ยเยอะมาก ฝักสองฝักก็มีน้อยนะครับ แต่ว่าข้างนอก เนี่ย1 2 3 4มันก็จะงอกแซมนะข้างนอกมันโดนแสงเนาะ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจวัคซีนพืชบวกจัดจ้านก็ สามารถ add ไลน์ที่ 0982087412 นะครับหรือว่าทักเพจ คนโคกรถไถทองคำนะครับชุดละ880 บาทนะครับถ้าโอนก็ ค่าส่ง40 บาทถ้าเกิดเก็บปลายทางก็เป็น950บวกเพิ่ม30 บาทนะครับชุดต่อไปก็ชุดละ20 บาท ประมาณนั้นนะครับ ขายของก่อน <laughs> สั่งที่พิสันได้นะครับ ถ้าอยากได้ข้าวโพดงามๆอย่างนี้นะครับ งามมาก ผมชอบตรงที่ว่ามันเขียว เขียวทนแล้วก็เขียวนานนะครับ เหม็นมาก อันนี้ก็จะฆ่าเพลี้ย แล้วก็ใส่ปุ๋ย เกล็ดนะครับเป็นสูตร 0060 อันนี้จะคือปุ๋ย แต่ว่า วัคซีนพืชบวกจัดจ้านนี่คือเป็นฮอร์โมนนะครับ ใส่ทางใบนี่คือได้กินเลยนะครับ ฮอร์โมนก็กระตุ้นเพื่อที่ว่าให้ รับปุ๋ยดีๆนะครับผม ตรงนี้ ต้นต่ำๆอาจจะเป็นเพราะว่ามันแฉะไปนะครับ อย่าดูถูกต้นต่ำๆนะครับ <laughs> 1 2 3 4 4ฝัก อยู่ข้างนอกเนี่ยมีฝักเยอะมากแต่ว่า ไม่ค่อยดีนะครับไออย่างที่ว่าเนี่ยมันมีงอกมาแซมอย่างนี้นะครับเนี่ย เพื่อที่ว่ามันจะมาแย่งปุ๋ยของพวกอันนี้กินนะ สู้ต้นละฝักไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็รับเงินแสน <laughs> 18 ไร่นะครับ ก็น่าจะแตะ200,000นะครับ 200,000ไม่ขาดอยู่แล้ว หักต้นทุนกำไรก็หักไปเลยนะครับครึ่งหนึ่ง ก็เหลือคราวละแสนกว่าบาทก็พอได้นะครับ ไหนเอ่ยโดน โน่นโดนมาแล้ว จับ GPS นะครับ เราได้บินตัวเปล่านะครับไม่ได้ใส่ถังยา เอ้ย คนน่าจะขึ้นไปได้นะครับเนี่ย ใบพัดทำไมมันหมุนช้าจัง โอ้ โหลมแรงมากนะครับ ไอ้ บินจับ GPS เสร็จแล้วก็ น่าจะเติมยานะครับ อันนี้ ของ DJI นะครับโดรน ผมชอบมากรุ่นนี้นะครับเพื่อที่ ใส่แบตก็ง่ายแล้วก็ยกปุ๋ยยกถังเนี่ย มันยกออกได้เลยนะเวลาหว่านปุ๋ยอะไรนะมันง่ายมันสะดวกดีนะครับ ผมก็ชอบมาก เดี๋ยวอนาคตอาจจะต้องจัดแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็อาจจะถูกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ คนน่าจะขึ้นได้นะ เนาะ คนขึ้นได้เนาะ
ได้
เคยเห็นอยู่เคยเห็นใน TikTok
30 โลอ่ะ
เคยเห็นใน TikTok อยู่คนไปโหนอยู่จับตรงขามันนะบินขึ้นไปโอ้โหช่างกล้านะครับ <laughs> จะเติมยานะครับเขาบอกว่ายาเหม็นมาก เป็นยาฆ่าเพลี้ย โอ้ยเครื่องปั่นไฟ <laughs> เครื่องปั่นไฟก็ใส่ท่อซิ่งนะครับเนี่ย โอ้ทำงานหนักมาก โอ้เสียงโหลดเลยนะครับเสียงเครื่องปั่นไฟเนี่ย อ๋อปิดมาแล้ว บินไปเลย ฉีดตอนเย็นดีสุดนะครับสำหรับเพลี้ย ตามจริงอยากให้ฉีดกลางคืนเลยนะครับแต่ว่ายุงเยอะ เอาเลย เช็คออฟ ยังไม่ขึ้นอีก <laughs> พูดถึงเรื่องข้าวโพดก็ ฤดูเก็บเกี่ยวครั้งต่อไปนะครับ ก็ได้ยิ้มกัน โอ้ ปากนี้ฉีก <laughs> ถึงหูเลยยิ้มกว้างมากเพราะว่า ราคามันได้นะครับหมื่นกว่า จะไม่เหมือนกับข้าวนะครับแต่ว่าข้าวก็ดีนะอย่าไปอันนั้นนะครับ ทำข้าวก็ทำสัก ปีละครั้งพอนะครับ ถ้าถึงหน้าทำข้าวก็ต้องทำข้าวนะครับ โอ้โหมันตัดใบทิ้งหมดเลย เอาแบบให้ตายให้หมดเลยนะ พี่โดน ตัวใหญ่นะครับลมแรงมาก โอ้โหยา ออกเยอะนะครับ รู้สึกว่าจะประมาณไร่ละ6 ลิตรนะครับ 6-7 ลิตร ไกลมาก เห็นละอองยาไหมเอ่ย โอ้ เหม็นมากนะครับไอยาฆ่าเพลี้ยเนี่ย ต้นไม้ต้นไม้ <laughs> เบรกเองนะครับ <laughs> เจอต้นไม้เซ็นเซอร์ทำงานนะครับ บินยาวเลยนะครับ ตัวใหญ่น้ำเยอะ รู้สึกว่าจะตัวนี้ที่20นะครับผม บรรจุน้ำได้20 ลิตร เฮ้ยใช่ไหม20หรือ30ลืมไปแล้วนะครับ เหม็นมาก หมดแล้ว โอ้ย ระวังนะเสียบึก อ๋ออย่ามาใกล้หลาย <laughs> โอ้ ลมเย็นดีมากนะครับ แบตก็ บินได้นานนะครับ ไหนบอกบินได้นาน <laughs> เปลี่ยนละ บินได้ถังเดียวเปลี่ยน โอ้ชาร์จทีละ กี่ก้อนวะเนี่ย 4 5 ก้อนเลยนะครับ โอ้ชาร์จได้ทีละหลายก้อนมาก ปึ๊บ โอ้4 ขีดเต็มเปี้ย ขึ้นอีกครั้งนะครับ ไป take off บินต่อนะครับ โอเคนะครับท่านใดสนใจ วัคซีนพืชบวกจัดจ้านนะครับก็ โทรมาหาพี่สันได้นะครับที่ 0982087412 นะครับหรือว่า ทักเพจข้อความ Facebook คนโคกรถไถทองคำนะครับ ใช้ก็จะงามอย่างนี้นะครับเขียวทนเขียวนาน ได้ ผลผลิต ที่เยอะนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ